สวัสดีครับผม วันนี้ผมก็ได้มา อัดคลิปสั้นๆเนาะเป็นคลิปรีวิวสินค้านะครับ อัปเดตของแต่งนิดหน่อยนะครับของ Forza พอดีผมได้มีโอกาสสั่งเจ้าตัวนี้มานะครับ ไอตัวนี้มันเป็น กระจกมองข้าง Forza นะครับ ซึ่งของเดิมก็มีอยู่แล้วเนาะ แต่ผมจะให้ดูว่าทำไมผมถึงต้องสั่งนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ของเดิมผมมันแตก เห็นไหมฮะมันแตกครับมีปัญหานิดหน่อยครับเกิดอุบัติเหตุ <laughs> ส่วนข้างซ้ายก็ยัง ปกติเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมฮะข้างนี้มันแตก ผมเลยต้องเปลี่ยนออกนะครับ ซึ่งที่ผมซื้อมาเนี่ย ก็เป็นกระจกของตรงรุ่นนะครับ Forza สามห้าศูนย์นะครับ แต่ว่า มันอัปเกรดขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็คือนี่เดี๋ยวผมแกะได้ดูก่อน นี่เขาห่อฟอยล์มานะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะนี่เขาห่อฟอยล์มาอย่างนี้ นะครับแล้วเขาก็เป็นกระจกแบบนี้นะครับ ซึ่งรูปทรงนี่คือเป็นของเดิมเป๊ะเลยนะครับแต่ว่า ความหนาของเขาเนี่ย อาจจะบางไปนิดนึงนะฮะ บางกว่าของเดิมนิดนึงนะครับ แต่ไม่เป็นไรและด้านหลังของกระจกจะเป็นกาวอย่างนี้ครับเราสามารถลอกได้ เดี๋ยวเราจะไปเทียบดูก่อนว่า เอ่อ เลนส์ของเขากับเลนส์ของเดิมเนี่ย กับเลนส์ที่เขาสั่งที่ผมสั่งมาเนี่ยมันแตกต่างกันไหม นี่ เพื่อนๆเห็น เห็นในกล้องไหมครับ ในกล้องก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะแต่ของเดิมเนี่ยของใหม่เนี่ย รู้สึกว่าของใหม่เพื่อนเห็นไหมความต่าง อันเนี้ยมันมองถึงรั้วข้างๆเลยไหมครับ แต่อันนี้ไม่ถึงเห็นไหมอันนี้ไม่ถึงของเดิมไม่ถึง แต่ของของนี้ มันถึงรั้วด้านข้างเลยนะครับ นี่ ของเดิมนี่คือจะอยู่แค่ประมาณ เสาเขียวๆนี้เสานี้นะแต่ของใหม่นี่คือ เห็นไหมครับ จะบอกว่าไงเดียวครับ ผมก็ รีวิวไม่เก่งนะครับนี่ ของเดิมนี่ครับเห็นไหมฮะ เห็นแค่เสานิดเดียวนะครับเสาด้านซ้ายมือนะครับเสาเนี่ยผมชี้ แต่ของใหม่นี่คือแบบ เขาจะมุมมุมกว้างกว่านะครับ มุมกว้างกว่า นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปติดตั้งกันดีกว่านะครับ ว่าวิธีติดตั้งทำยังไงนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากการที่จะทาบก่อนนะครับ ว่ามันพอดีไหมนะครับ เห็นไหมครับ กระจกเขาคือจะเข้าร่องของเดิมเนี่ยพอดีเลยนะครับ อ่า แต่ว่าตัวเลนส์เขาเนี่ยผมรู้สึกถึงความนูนนะครับ ซึ่งตรงริมเนี่ยเขาจะเข้ารอบขอบที่มันเป็นขอบดำๆเนาะ แต่อันตรงกลางเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะนูนขึ้นมานะครับ คือกระจกตัวนี้มันเป็นเลนส์นูนนะครับ มันเป็นเลนส์ Wide ความกว้างของเขาเนี่ยจะมากกว่าของเดิมนะครับ ของเดิมจะแคบหน่อยนะครับ เหมือน linear เนาะ เหมือนเลนส์กล้อง linear แต่อันนี้อาจจะเป็นเลนส์ Wide นะครับ ก็จะเป็นความกว้างออกข้างมากกว่านะครับ ไม่ใช่ออกข้างบนนะ ออกข้างๆนะครับ ทำให้เรามองเห็นวิสัยทัศน์ในการขับรถ รถด้านข้างได้มากขึ้นเนาะ เวลาเราจะแซงซ้ายแซงขวานะครับ เนี่ยเดี๋ยวติดตั้งกันเลยครับ พอดีผมได้เช็ดเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับ อาจจะมีรอยคราบน้ำนิดหน่อยนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวผมจะลูบซ้ำอีกนิดนึงก็ได้ฮะ เห็นนะครับ แต่ว่ามันจะมีรอยคราบน้ำคราบอะไรก็ไม่เป็นไรนะฮะ ช่างมัน เพราะว่าเราเอาฝุ่นออก สำคัญสำคัญคือเราเอาฝุ่นออกนะครับ คราวนี้ผมก็จะทำการลอกกาวออกนะครับ อ่า กาวเขาค่อนข้างเหนียวนะครับ กาวเขาจะเป็นกาวแบบใสๆเนาะต้องขอโทษเพื่อนๆนะครับ ที่อาจจะพูดผิดๆผิดๆถูกๆไปบ้างนะครับผม อ่า เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการล็อกตำแหน่งให้เข้าที่เลยครับผม อ่า เห็นไหมครับ เขาจะเข้าที่ แล้วเราก็กดนะครับผม กดเลยครับ กดทุกส่วนเลยนะครับ มุมซ้ายมุมขวา อ่า กดริมริมก่อนนะครับ อ่า แล้วก็มาไล่นะครับ ไล่อย่างนี้เลยนะครับ <laughs> แต่ด้านซ้ายเนี่ยเขาจะมีมุมแตกอยู่ ผมคงกดมุมไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมันเป๊ะ ผมกดได้แค่กลางๆ แล้วก็ด้านในนะครับ อ่า คราวนี้ผมก็ทำการเช็ดนะครับ ปัดโท เห็นไหมครับ ใสกิ๊ก แต่ความทนทานในการอยู่นะครับ เลนส์มันจะหักไหม เลนส์มันจะร่วงไหม เพราะมันเป็นกาวกาวเนาะ ผมก็ไม่การันตีนะ แต่ผมใช้จากพี่ YouTube ท่านหนึ่งที่เขาใช้ Forza เหมือนกัน เขาได้รีวิวไว้ ผมก็เลยนะครับ เอามาซื้อมาบ้างนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผม ด้านล่าง อ่า ใต้ description เนาะ หรือไม่ก็จะเป็นคอมเมนต์หนึ่งนะครับเนาะ ไป เดี๋ยวเราไปติดตั้งด้านอีกฝั่งนะครับ ฝั่งซ้าย นี่ครับผมฝั่งซ้ายคือฝั่งเจ้าปัญหาที่ผม ถึงขั้นต้องสั่งมานะครับฝั่งเจ้าปัญหาเลยนะครับฝั่งนี้นะครับ อ่าผมก็จะไม่ยุ่งกับมันนะฮะของแตกคือแตกไปนะครับ นี่ผมก็จะมาทำการใส่ของใหม่แล้วนะครับผมไม่ง้อของเก่าแล้วนะครับ อ่า ไม่ง้อของเก่าแล้วนะครับ เห็นไหมเพื่อนมันแตกเนี่ยแตกมุมนี้ครับ นี่ครับ จากของเดิมนะครับเพื่อนๆดูนะ ปั๊บเข้าไปเห็นไหมฮะความกว้างของมันจะกว้างมากขึ้นเห็นไหมเพื่อนๆ เพื่อนๆจะเห็นตัวกล้องกล้อง GoPro ผมไหมฮะชัดไหมของเดิมมันจะหายไปไหมครับ แล้วก็ฝั่งทางนี้เพื่อนๆลองดูนะ ว่ามันกว้างถึงไหน เพื่อนเห็นไหมฮะมันเห็นถึงขนาดข้างนี่เลย นี่ของเดิมไม่เห็นนะอ๋อของเดิมเห็น <laughs> แต่ผมว่ามันมันก็กว้างกว่าเดิมนะครับ อืม อ่าเห็นไหมครับคราวนี้ด้านซ้ายอย่าไปกดมากนะเพราะมันหลุม <laughs> มันแตก แล้วกดด้านข้างพอนะครับ แฟนผมมาตักน้ำแข็งเสียงรบกวนนะครับขอโทษนะครับ อ่าเราก็กดด้านนี้ครับด้านใน กดไล่ไปเลยครับไม่ต้องกดแรงนะเพราะว่าเลนส์มันแตกอยู่ผมกลัวมันจะมันจะยึดยึดไม่อยู่เนี่ยตรงนี้มันแตกอยู่นะฮะผมก็ไม่อยากกดมากก็ปล่อยมันไปครับเอาแค่นี้พอนะครับ กดพอ พอแรงเรากดพอไม่ต้องเอารุนแรงมากเดี๋ยวมันจะ <laughs> เสียหายกว่าเดิมนะครับ จะพาพังลงใหญ่ แค่นี้ก็วุ่นวายพอแล้วครับ ไหนไหมฮะ ก็พอเราทำเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับความสวยงามก็จะมาบังเกิดอีกครั้งหนึ่ง <laughs> คราวนี้ก็เลนส์ผมก็จะ ไม่ต้องกังวลแล้วครับ แต่ผมกังวลตรงนี้นะครับ ตรงนี้ที่มันเป็นเลนส์นูนเนี่ยผมกลัวน้ำเข้านะครับ ก็กดหน่อยแล้วกัน แต่ผมว่าอนาคตเนี่ย กาวที่มันอยู่ด้านในเนี่ยผมไม่มั่นใจว่ามันจะอยู่ทนไหมนะครับ กาวที่มันอยู่หลังกระจกอันใหม่เนี่ยที่เราแปะเข้าไปเนี่ยครับ ผมกลัวมันจะ ไม่สนิทแล้วโดนลมโดนน้ำเนี่ย มันจะมีอาการแบบเริ่มหมดความเหนียวนะครับ ถึงตอนนั้นค่อยเปลี่ยนใหม่แล้วกัน <laughs> โอเคครับ ก็เรียบร้อยไปแล้วครับ กับการติดตั้งกระจกของผมนะครับ แต่ยังไงแล้วผมจะทิ้งลิงก์สั่งของแอปที่ผมสั่งไปนะครับ ไว้ทาง description นะครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นในส่วนของตรงคอมเมนต์แรกนะครับ อ่า ก็ติดตั้งแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะดูกลับมาเป็นทรง ทรงลุงเหมือนเดิม <laughs> นะครับ โอเคครับผม สำหรับ อี พี นี้ก็เป็นการรีวิวสินค้าอัปเดตของ Forza ครับผมนะครับ เป็นเลนส์กระจกเนาะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากคอมเมนต์นะครับ ฝากพูดคุยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า จะเป็นอะไรนั้นติดตามชมนะครับ ตาบอยพาเที่ยวไปก่อนครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย